每次都想装都很倔强。
ดีค่ะหนูรักค่ะ
สวัสดีน้องวันนี้ก็มาพบกับอีแก่อีกแล้วนะคะ
แก่แม่มึงเหรออีควายไม่รู้อะไร นะคะ
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่ น้อยรักพี่ไข่น้อยคนเดียวนะพี่ พี่หมาพี่หมู
เอาไปแดก
ช่วง
เอียนลาบูตอง
แต่จัดรายการน่ะจะด่าอาจารย์ลีน่าน่ะแหกตาดูก่อนจะว่าใครแหกตาดูก่อนไม่ใช่แก่แล้วแล้วก็อัลไซเมอร์
เป็นโรคจิตหรือเปล่าทำแต่งตัวไม่สวยเป็นโรคจิตบ้าหรือเปล่าอีควายโง่บ้าบอไปหมดแล้วแต่งตัวที่อะไรก็ไม่รู้
เกรงใจกันบ้างมีระเบียบมีวินัยกันบ้างอีลอยทอง
เจ็บ
อีสัตว์
ตอแหลสันดาน
สู้กูเลยอีเหี้ย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ตอบไม่ขอยอมรับความจริง
เดี๋ยวมึงจะได้รู้ว่าเวรกรรมมีจริงอีสัตว์
เอาไปแดก หนูไม่ได้เป็นกระเทย
ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
มึงมานี่ มึงร้องเพลงเสียงแบบนี้เหรอเป็นโรคจิตหรือเปล่าทำแต่งตัวไม่สวยเป็นโรคจิตบ้าหรือเปล่าอีควายโง่
อีสัตว์ อีเหี้ยนี่
ขอบคุณท่านตำรวจ
รำคาญกระเทยแก่
ขับรถไปแล้วเหรอ โอ้
เดี๋ยวกูจะไปตบปากมันถึงที่
ไปตายไปตายไปตายในวันที่เดือด ถูกยิง ไปไม่รอดแล้ว เอาไปแดก
รำคาญกระเทยแก่
ดูปากหนูชานะคะ โง่อีควาย
มีคนทำร้ายหนู มึงมานี่
ฉันไม่ได้หลอกแค่อยากจะขอให้เปิดที่ตาได้
โง่จริงๆนะคะ ออกไปสัตว์
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปเราอะไรไปไม่ได้นะคะ
ขอโทษกูเดี๋ยวนี้ ยกมือไหว้ขอโทษกูเดี๋ยวนี้มึงจะขอโทษไหมมึงจะขอโทษในสิ่งที่มึงทำไหม
อย่าชี้หน้านะ
กูจะชี้หน้า
อย่า
ไป
รปภคะ
เรียกไปเลย
สวัสดีน้องวันนี้ก็มาพบกับอีแก่
แก่แม่มึงเหรออีควายไม่รู้อะไร
ถูกยิง ไปไม่รอดแล้ว
มึงมานี่
ในวันที่เดิน
อีสัตว์
สวยมาก เมื่อกี้ถีบฉันตกน้ำใช่ไหมคะ เอาคืนนะคะ
มึงมานี่
Slurp that dick. Smack my ass at the drum. Slurp that dick till it come.
กูยังไม่ตาย
ดูปากหนูชานะคะ
โง่อีควาย มึงน่ะอีควาย
มีคนทำร้ายหนู
ในวันที่เดิน
อีเปียว มาอีกแล้วเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ
อีที่กูจะตบมึง
มันไม่ตลกเลยนะคะ
มึงมานี่
อีสัตว์ อีเหี้ยนี่อีควาย
ทำอะไรอ่ะ เอาไปแดก
ปากมึงอะมีไว้แดกข้าวก็พอขายเหี้ยเหี้ย
เออ เดี๋ยวกูจะไปตบปากมันถึงที่
สันดานไม่ดีเหี้ย
I pick all my thoughts to be little too sexy. Third line all my thoughts on gets bad naughty. I'm out นี่นะคะเฮ้ยเหนื่อย
สวยมากใช่มึง
Smack my ass at the drum. Slurp that dick till it come.